ยาหมองขาวตราทูทอครับใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยวิงเวียนศีรษะเป็นบาดจมูกสูดดมได้ มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านท่าน อุ้มกระต่องกุ๊กตาบุฟเฟ่อินเตอร์จังหวัดเชียงใหม่พบกับอาหารทะเลสดๆและเมนูอื่นอีกกว่า100รายการเปิดบริการตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปสำรองที่นั่งได้ที่ 053-115-071 053-115-075 มาดูมวยในคู่ที่ 4 ครับเป็นมวยในพิกัด 133 ปอนด์ มุมแดงคือเพื่อไทยพอพนมพร น้ำเงินอนุรักษ์ทีเด็ด99ประวัติเชิญครับ
ครับผลการให้คะแนนนะครับคู่ที่1นะครับกรรมการทีมนครพัทลุงนะครับให้แดง49น้ำเงิน47นะครับดรพิทักษ์ทองแผ่ให้แดง49น้ำเงิน48แล้วก็กรรมการอวยพรเขียวกุ้งนะครับให้แดง49น้ำเงิน47นะครับ ประวัติคู่นี้นิดนะคุณจัด
เอาละครับตามต่อนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดนะครับศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน นักชกทางด้านมุมแดงก็คือเพื่อไทยพอพนมพรนะครับนักชกวัย 17 ปีวัย 17 ปีนะครับจากภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับล่าสุดชนะยก 4 เพชรเมืองช้างศิษย์เชฟบุญธรรมที่ราชดำเนินครับมีผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการซ้อมอยู่ที่เดชรัฐเลยครับแคมป์นักชกตระกูลหินครับวันนี้อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อมาด้วยตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในสนามอยู่ในเวทีเลยครับ มีน้องเล็กศิษย์ครูออกับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับอนุรักษ์ทีเด็ด 99 ดาวรุ่งวัย 18 ปีจากอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับล่าสุดแพ้คะแนนจอมพิฆาตเล็กศิษย์เชฟบุญธรรม ที่ราชดำเนินครับมีเฮียตีนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเทรนเนอร์ของเขาก็คือป้อมเพชรนาราตีกุลครับดาวดังปี 2536 ถึง 38 ค่าตัวนี่ 180,000 บาทครับสำหรับทางด้านของป้อมเพชรนาราตีกุลนะครับเทรนเนอร์ของอนุรักษ์ทีเด็ด 99 ครับ
กับกรรมก
นั่นคือประวัติคร่าวๆแล้วก็ย่อๆครับ
ารวันนี้นะครับคู่เพื่อไทยพอพนมพรครับกับรักเด็ก99นะครับก็บนเวทีนี่ก็สมรักสมมาตรนะครับให้คะแนน3ท่านก็มีธนาชัยจำลงธนพัฒน์เสือแก้วแล้วก็ปาแบประเทศนะครับสำหรับคู่นี้นะครับไทยทีวีสีช่อง3คุ้มค่าทุกนาทีต้องดูไทยทีวีสีช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดให้ท่านชมนี้ครบ5ยกแล้วคู่นี้นะครับ
ครับ แจ้งมาแล้วนะครับ ขอบคุณช่อง 3 นะครับ ที่ให้แฟนเจ้ามวยไทยได้ดูจนทราบผลการแข่งขันแล้วครับเมล็ดแตงโม M16 นะครับ เพิ่มความสนุกความเร้าใจให้กับแฟนศึกจ้าวมวยไทยทั้งประเทศเลยครับเมล็ดแตงโม M16 มอบคู่ดุเดือดนะครับสัปดาห์ละ 20,000 บาทครับคู่ไหนที่ต่อยได้สนุกดุเดือดที่สุดรับไปเลยครับ 20,000 แล้วก็เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ มอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่มีพลังฮึดสู้เลยครับชกได้ดุเดือดชนะใจแฟนศึกจ้าวมวยไทยมอบ 5,000 บาททุกสัปดาห์ครับนั่นคือขอบคุณแล้วครับผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านครับ
ครับเรียกว่าฝ่ายแดงนี่นะครับเป็นนักมวยที่มีรูปร่างที่ต้องบอกว่า สูงชะรูดเลยทีเดียวนะครับ180 ฝ่าเลยนะฝ่ายน้ำเงินนี่160 ฝ่าแต่ว่าเป็นมวยที่เรียกว่าฟอร์มมวยนี่ใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงนี่การผ่านมวยนี่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่อะนะครับซุปเปอร์บิ๊กก้าวไกลยิมเก่าตอนนี้นะฝ่ายน้ำเงินนี่อนุรักษ์ทีเด็ด99นะครับของเฮตีวันนี้เฮตีมาเองมาลุ้นเองเลยหมดยกแรกครับยกหนึ่งนะครับ นะครับทนแข็งคุ้มฝ่าได้เนื้อเหล็กหนาๆนะครับก็ผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศออสเตรเลียต้องหลังคาจิงโจ้เหล็กเท่านั้นนะครับขอบคุณคุณประวิทย์ มาวิทยาการนะครับใบตัดเหล็กพญาแรดคมจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดนะครับมีจำหน่ายที่ร้านขายมือก่อสร้างทั่วประเทศน้ำมันเครื่องฮอนด้าโปรเทคโกนะครับน้ำมันเครื่องกึ่งสกอร์สำหรับรถมอเตอร์ไซค์หัวฉีดก็ได้คาร์บูเรเตอร์ก็ใช้ดีต้องน้ำมันเครื่องฮอนด้าโปรเทคโกนะครับยาน้ำแก้ไอโยคีของบริษัทโยคี197จำกัดนะมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและก็ในเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศอย่าลืมสังเกตชื่อบริษัทครับต้องโยคี1997เท่านั้นนะคุณแจ๊ด
เอาละครับบนเวทีตามต่อครับคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสดนะครับศึกจ้าวมวยไทยในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนครับ เป็นมวยดาวรุ่งนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมดูรูปร่างโครงสร้างของเพื่อไทยหรือว่าซุปเปอร์บิ๊กก้าวไกลยิมครับนักชกวัย 17 ปีนะครับเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตรครับจากภูเขียวชัยภูมิ ที่ผ่านมาก็แฟนศึกจ้าวมวยไทยคงจะผ่านตาแล้วนะครับในไฟที่เขาเสมอกับเพชรเมืองช้างสิทธิ์เชฟบุญธรรมในรายการศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับแบบดุเดือดเลยครับพี่เริง
ก็เรียกว่าชกไม่เยอะแต่ว่ารูปร่างนี่โอ้โหดีเหลือเกินคุณแจ๊ด นับสูงถึง180ฝ่าเลยฝ่ายน้ำเงินนี่ก็160ฝ่าแต่ว่าทางเฮตี99บอกมวยอย่างนี้ค่อยบ่ยั่นนะประเภทซ้อมดีซ้อมแข่งซ้อมแรงอยู่แล้วทีเด็ด99ของเฮตีนะก็อยู่ในเครือในข่ายของกลุ่มพลังใหม่นะครับคุณสมหมายสกุลเมตตาคุณสุนทรอูทองเงาะบางกะปิแล้วก็แม็กจันดีเลยนะครับทั้งมวยทั้งคู่นะครับ
เอาละครับบนเวทีผู้ชี้ขาดสมรักสมมาตรนะครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับ ส่วนสูงนี่แค่170 เซนติเมตรเท่านั้นครับเอาละครับตัดล่างครับ แม่ แย่รังแตนหรือเปล่าครับทางด้านของอนุรักษ์ นักชกวัย 18 ปีจากอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ จากอำเภอเมืองนราธิวาสกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยครับต้องบอกว่ายังมีมวยดีๆให้เห็นกันนะครับ
ครับเรียกว่ามวยใต้นี่ดังเยอะนะดังเยอะมากๆเลยนะครับเวลานี้ที่ดังนี่มีมากมายหลายคนเลยนะครับหลายคนเลยนะแต่ถ้าสายอีสานนี่เพียบนะ ครับสายอีสานนี่ไม่เพียบไม่จะเป็นยอดเหล็กเพชรอย่างนี้นะครับซุปเปอร์บอล ทีเด็ด99อย่างนี้นะครับหรือจะเป็นของสายใต้ก็มีเสกสรรอฝันเมืองนับก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนี่ต้องบอกว่ามวยจากภาคใต้ถ้าภาคตะวันออกก็มียามินนะยามินพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนี่ก็ภาคตะวันออก นะเพราะมวยตอนนี้โอ้โหเรียกว่าระดับประเทศดังๆนี่ค่าตัวแพงๆนะคุณแจ๊ดนะ
เอาละครับ ค่อยๆเลาะเลยครับ ทางด้านของอนุรักษ์ค่อยๆเลาะครับนี่คืออุ้ยแม่ยกแข้งขวามาเมื่อสักครู่ถ้าไม่ติดก้านคอเลยครับ
ครับตอนนี้ก็ต้องรอดูนะว่าตอนนี้ครับใช้ฟาร์มใหญ่ฟาร์มยาวที่เป็นประโยชน์หรือเปล่าล้มลงไปนะครับหมดยกที่สองก็หมดยกที่สอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาบีนะครับ มีสารสกัดจากทางเช่าโสมเห็ดหลินจือกระชายดำนะครับต้องตาแลมโบ้โทรสอบถามข้อมูลนะครับก็ 083-097-9459 นะครับนึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ต้อง RB เท่านั้นนะครับแล้วก็รายการพิเศษอีกนัดหนึ่งนะครับศึกสอสมหมายบวกเงาะบางกะปินะครับโดยคุณสมหมายสกุลเมตตาเงาะบางกะปิและคุณสุนทรอูทองนะจัดใหญ่เลยแค่ตัดสินสอสันสินนะครับจะเจอกับเมธีสจต้อยปริยุเบิกบานโจโนโวกับลมทะเลสอสมหมายและมีชัยสจต้อยปริยุกระดวนสอบุญเยี่ยมนะครับในวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนะครับกับรายการศึกสอสมหมายที่ราชดำเนินนะครับโดยคุณสมหมายสกุลเมตตา
นั่นนะครับคุณสมหมายสกุลเมตตารับประกันความมันแล้วก็การันตีเลยครับ ศึกสมัยวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้ครับที่ราชดำเนินบนเวทีตามต่อครับ ครึ่งทางยก3แดงเพื่อไทยหรือว่าซุปเปอร์บิ๊กน้ำเงินอนุรักษ์นะครับเจอกันที่พิกัด 133 ปอนด์อะไรครับขวางหน้าเข่าซ้ายยัดเข้าไป เพื่อไทยครับ เนี่ยครับดาวรุ่งวัย 17 ปีจากภูเขียวชัยภูมินะครับ ต้องบอกว่า 3 ฟอร์มหลังนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะน็อกยก 4 เพชรมรกตสมบูรณ์วงศ์แล้วก็เสมอกับเพชรเมืองช้างล่าสุดชนะน็อกยก 4 เพชรเมืองช้างครับ ในขณะที่อนุรักษ์เนี่ยครับเข้ากรุงมา 1 ปี 4 ไฟท์ที่ราชดำเนินครับ ชนะ 3 แพ้ 1 ครับครั้งสุดท้ายสะดุดแพ้จอมพิฆาตเล็กครับ
ครับก็เรียกว่าโอ้โหมันทั้งสูงทั้งใหญ่อะแต่อนุรักษ์บอกว่าค่อยบ่อยยั่นอยู่แล้วนะครับใหญ่ไฟเยอะเธอนี่นะยังเจอมาแล้วนะครับมีโต้มีเถียงทุกเม็ดทุกดอกเลยเพื่อไทยขวางนะครับแทงเข่าซ้ายเข้ามาทีเข่าซ้ายทีนะครับอนุรักษ์จะแก้ด้วยลูกไหนอะคุณแจ๊ด
เอาละครับ ถางป่าครับ นั่นแหละครับแทงหน้าขาก่อนครับทำลายจังหวะนะครับ จุดศูนย์รวมของเส้นประสาทอยู่ที่หน้าขาก็หลายเส้นเหมือนกันนะครับเอาแล้วครับหมัดขวาตัดลำตัวมาแล้วครับ โอ้ยเอาละครับน่าสนใจครับ น่าสนใจครับอนุรักษ์เนี่ยครับ แกสู้ยิบตาครับหัวใจใหญ่กว่าตัวเลยครับหัวใจใหญ่กว่าตับ เพื่อไทยขวางหน้าเข่าขวายัดเข้าไปโอ้ย
ครับก็เรียกว่ามวยเข่าเนี่ยนะสูงๆเนี่ยนะครับถ้าจะแก้เกมก็ต้องคงจะต้องใช้หมัดอะนะตอนนี้ทีมงานของเยตีที่799นะมนใต้ศักดิ์เวทีบอกต่อยได้แล้วนะต่อยได้แล้วแต่อาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพเข่านะครับจะต่อยโดนหรือเปล่าคุณแจ๊ดนะครับ
ใช้พื้นที่ไม่เยอะครับ สามเหลี่ยมตรงมุมระฆังนั่นแหละครับ กรรมการแยกออกมาอุ้ย เอาแล้วครับบวกศอกแรกกันแล้วครับ อนุรักษ์ แข้งซ้ายเนี่ยครับลูกศิษย์ของป้อมเพชรนะครับป้อมเพชรนราตรีกุลเทรนเนอร์นี่ต้องบอกว่าชื่อดังมากครับอดีตยอดมวยไทยอีกคนหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเข็มขัดแชมเปี้ยนคาดเอว เอาแล้วครับ ขวางหน้าดันแทงเพื่อไทย
ครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินนี่พยายามโต้ทุกเม็ดโต้ทุกดอกนะครับแต่ว่าโอ้โหเจ้าเพื่อไทยนี่มันทั้งยาวอ่ะนะยาวมากสูงมากพยายามดันแทงเข้ามาแต่ว่าอนุรักษ์แล้วก็มีหมัดโต้เข้าไปแล้วนะครับหมัดอัดเข้าไปที่ท้องอีกแล้วนะครับทางเพื่อไทยก็แทงเข่าเข้ามานะครับโอ้โหรูปร่างนี่สูงยาวดีเหลือเกินนะคุณแจ๊ด
โอ้โหดูนะครับแกขวางหน้าได้เมื่อไหร่ครับเนี่ยครับขวางหน้าเข่าขวาเสียบเข้าไปยอดอกทางนั้นโอ้โห ยกไปถึงปลายคางเลยครับแม่ เนี่ยครับส่วนสูงเลยครับ ความสูงของร่างกาย เอื้ออำนวยให้แหละครับพักชมโฆษณาเดี๋ยวกลับมาตามต่อครับ
เมื่อมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็บรรเทาด้วยยาแคปซูลแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บ หรือยาน้ำแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องนึกถึงยาธาตุจำทองนะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศเลยคุณจ๊ะ
นั่นแหละครับ ดูกันอีกครั้งนะครับภาพช้าๆช็อตเด็ดๆครับ ทีมงานช่อง3นะครับตัดมาให้กับแฟนศึกจ้าวมวยไทยได้ดูอีกครั้งแล้วครับช็อตเด็ดๆนะครับ ก่อนชมยกนี้ครับศึกพันธมิตรแดนใต้วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะครับที่สนามมวยเวทีมวยสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช อย่าลืมไปดูนะครับศึกเบิกฟ้าอันดามันสู่สวรรค์แดนใต้ที่ชายเลครับ คืนนี้นะครับสนามมวยเวทีมวยชั่วคราวชายทะเลบ้านบางคนทีล่างนะครับ ที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตผลเวทีตามต่อยกที่ 4 ครับ
ครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินนี่เปิดเกมนะครับเดินต่อยหมัดเลยเพราะว่ามนใต้จากเวทีตีเด็ก99นี่บอกว่าหมัดอย่างเดียวแล้วนะขนาดป้อมเพชรมวยเข่ายังบอกต่อยหมัดต่อยหมัดเลยอ่ะคุณแจ๊ด
นั่นแหละครับทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของ อนุรักษ์นะครับมนใต้ศักดิ์เมธีป้อมเพชรนราตรีกุลเฮียตีมาให้กำลังใจด้วยมาดขวา มาแล้วครับ ดันหน้าออกไปโอ้โหแต่ว่าดูนะครับ ดูจังหวะการไล่แขนการล็อกคอของทางด้านของเพื่อไทย เอาละครับมาตาลำตัวแต่ว่าขวาคอล็อกแขนได้อีกแล้วครับเพื่อไทย ยังหาจังหวะแล้วครับ
คือต้องบอกว่าเพื่อไทยนี่แกชกถูกวิธีคุณแจ๊ด คือแกเดินติดตลอดเลยนะเชิงไม่สนคือเดินแทงเข้าไปเลยนับยกเข่าซ้ายนี่เข้าไปอนุรักษ์นี่พอจะโต้มาที่โดนมันถึงคือมันถึงท้องยกเป็นท้องถึงย่องทกเป็นถึงเลยคุณแจ๊ด
เอาละครับขวางหน้าได้แล้วมัด อนุรักษ์ศอกขวามา ศอกสั้นเลยครับดันออกไปพยายามจะดันเนี่ยครับจะหาจังหวะต่อยหมัดแหละครับแต่ว่าดูนะครับ แขนเนี่ยครับ โอ้ยศอกซ้ายเอาละครับเสียวซ้ายศอกขวามา
เอาเสียงเฮมาแล้ว
เจอศอกทำท่าจะแกว่งเหมือนกันครับทางด้านของเพื่อไทย
ครับตอนนี้เสียงเฮที่แรงขึ้นมาแล้วนะพอเจอศอกเข้าไปสองศอกแล้วเอาเจอเข้าไปอีกศอกแล้วนะพยายามไล่แขนอยู่ นะครับตอนนี้ทางอนุรักษ์นี่ทางทีมงานนี่บอกว่าเดินเลยคือต่อยอย่างเดียวเลยแต่เพื่อไทยเนี่ยมันก็ไม่หนีโอ้โหโดนหมัดอีกแล้วคุณจัน
เอาละครับเสียงเฮมาแล้วนะครับ โดนหมัด โดนหมัดแล้วครับ ทางด้านของเพื่อไทยเอาละครับกลับมาแล้วก็ได้เข้าซ้ายเด้งตีโอ้โห
เรียกว่าหล่นไม่หล่นเลยครับหล่นไม่หล่นนี่วัดกันแล้วนะตอนนี้อนุรักษ์นี่เป็นฝ่ายไม่หนีและเปิดเกมต่อยหมัดกันมาเพื่อไทยถึงตัวเลยนายกเข่าเข้าไปนี่แทงสวนตลอดนะครับ
ลุ้นกันระทึกเลยครับระหว่างหมัดกับเข่าครับเอาเลยครับหมัดมาอีกแล้วพายุหมัดมาอีกแล้วมิด เสียงเฮมาเลยครับ เสียงเฮทั้งสนามเลยครับ
อย่านะอย่ายุบนะอย่ายุบนะตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะกับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยของศึกเจ้ามวยไทยนี่ตอนนี้เมาเหมือนกันนะเพื่อไทย
นั่นแหละครับยืนกันไม่ติดแล้วครับนาทีนี้บิดไปบิดมาแล้วครับต้องบอกว่าเสียวไส้ครับ หมดยกที่ 4 ครับ ชมโฆษณาก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันกันต่อครับ
ครับก็ดูภาพช้าๆนะครับในยกที่ 4 นี่ครับทางด้านของเพื่อไทยนี่พอโดนหมัดโดนศอกเข้าไปก็ทำท่าซึมๆมึนๆมันๆเหมือนกันนะคุณแจ๊ค
นั่นแหละครับ ดูกันอีกครั้งครับช็อตเด็ดๆนะครับเนี่ยครับ อึดสู้เลยครับงัดศอก เข้าใส่ครับแล้วก็ต่อยหมัดนะครับลำตัวสลับใบหน้าครับ ช็อตเด็ดๆของทางด้านอนุรักษ์เลยครับ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศภายในสนามอื้ออึงไปหมดแล้วครับบิดเอาทางด้านของเพื่อไทยลงไปกองกับพื้นเวทีครับ เอาละครับก่อนชมยกนี้นะครับ ขอเชิญชมนะครับศึกสสมหมายบวกเงาะบางกะปิบวกช5พยัคฆ์ณวัดกุดเวียนอำเภอสูงเนินนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับรายการที่ชมบุรีครับไปบนเวทีตามต่อยกสุดท้ายครับ
โอ้โหโดนหมัดลูกเมื่อกี้เนี่ยนะคุณแจ๊ดหน้าตะบัดไปเลยนะครับเสียงเฮนี่ลั่นสนามเลยนะครับเพื่อไทยโดนโหลักต่อยเข้าไปโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ
โอ้นั่นแหละครับ กดลงมาเด้งตี อนุรักษ์ครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าสุดๆเลยครับบรรยากาศในสนามเอาแล้วครับเข่าซ้ายยัดเข้าไปเด้งตีด้วยเข่าขวามาแล้วครับ ก๊อก2หรือก๊อก3ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับศึกเจ้ามวยไทยตอนนี้อนุรักษ์ออกมาที่ต่อยหมัดเข้าไปนะครับเพื่อไทยที่ทำท่าเมาเหมือนกันเอ็นมันสอนต้นลมนะครับแต่ยังมีโต้ตลอดโต้ทุกเม็ดไปกันครับตอนนี้ก็แลกกันอยู่แลกกันอยู่ต่อยอีกแล้วคุณจัด
เอาละครับ หมัดอย่างเดียวครับ เนี่ยครับต่อยหมัดอย่างเดียวครับ ซุปเปอร์บิ๊กก็ซุปเปอร์บิ๊กหรือว่าเพื่อไทยครับเนี่ยครับดักแข้งหมัด มา โอ้ยแม่เจ้าครับ แม่เจ้าครับ โอ้โหสามเหลี่ยมตรงมุมระฆังเลยครับ
ครับตอนนี้เสียงเฮจากท่านรองที่ลั่นสนามเลยนะครับเรียกว่าตอนนี้ดูกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกแล้วคุณจัดนะครับเวลาที่เหลือนี่มันมีค่าตะมวยตะบูเลย
โรคหัวใจห้ามดูครับ เปลี่ยนจากสามเหลี่ยมมุมระฆังมาเป็นสามเหลี่ยมมุมกลางเอาแล้วครับดักแทง อนุรักษ์มาแล้วครับหมัดมาแล้วตัวเข่าขวายัดเข้าไป โอ้โหบีบหัวใจกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ทัดจริงๆเลยครับ
ครับตอนนี้ไม่รู้ว่าใครตีใครแล้วนะครับพออนุรักษ์นี่พอแกมีหมัดแล้วแกมีข่าวเสริมก็ผิดต่อยอีกแล้วเพื่อไทยโอนไปโอนมาเพื่ออนุรักษ์ก็ต่อยผิดต่อยถูกต่อยตีทั้งคนแรกแล้ว อนุรักษ์ตี
นั่นแหละครับท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมทีมงานถึงนำคู่นี้มาออกตู้ถ่ายทอดสดให้กับแฟนศึกเจ้ามวยไทยดูมัดขวามา ตีตี โอ้ย ในช่วงนาทีสุดท้ายครับนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายครับ
ตอนนี้บอกว่าเป็นความหนักใจนะของกรรมการให้คะแนนทั้ง3ท่านเลยนะหนักใจจริงๆนักมวยคู่นี้โอ้โหชกกันแบบเล้าใจแล้วก็มันมากเอาตอนนี้ทางด้านของพี่เลี้ยงน้ำเงินนะครับอนุรักษ์บอกไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้วนะครับฝ่ายแดงบอกเดินนี่เดินนี่นะ
โอ้นั่นแหละครับ เอาแล้วครับ อนุรักษ์ แข้งขวาดูนะครับ โอ้โหกลายเป็นมวยได้ใจเลยครับ เตะตัดล่างวงในตั้งไว้ โอ้ย
นี่แหละครับคือศึกเจ้ามวยไทยนะครับเรียกว่าคุ้มค่าทุกนาทีเลยหมดยกที่5ครับรอสักครู่รอสักครู่น่าจะรู้แล้ว
ติดตามได้นะครับติดตามได้ทุกเที่ยงวันเสาร์แล้วครับเที่ยง15 นาทีครับความมันความเร้าใจที่พิสูจน์ได้แล้วครับ ศึกเจ้ามวยไทยครับมาแล้วครับคะแนนแรกธนาชัยจำนงครับ แล้วก็มาที่ธนเสือแก้วครับ ปิดท้ายรังท้ายที่กรรมการประภัยประเทศครับรวมคะแนน อนุรักษ์ทีเด็ด99ครับ นั่นแหละครับอนุรักษ์ทีเด็ด99ครับนักชกวัย18 ปีจากอำเภอเมืองนราธิวาสครับ พลิกกลับมาชนะคะแนนเพื่อไทยพอพนมพรหรือว่าซุปเปอร์บิ๊กก้าวไกลยิมแบบสนุกดุเดือดเลยครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับในวันเสาร์หน้านะครับเสาร์ที่ 9 มาดูคู่เอกก็เป็นมวยรอบอิซูซุนะครับระหว่าง